สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องสวนบุญประจวบ Channel นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่า กวักมรกตกับกวักมรกตโบราณมันแตกต่างกันยังไงนะครับเพราะว่าเขาน่ะเขาไปซื้อกวักมรกตโบราณมาแล้วได้มาในนามกวักมรกตด่างเพราะว่าเหมือนคนขายเขาไปบอกว่าก้านมันลายเนี่ยมันจะด่างแต่ด่างน้อยอะไรประมาณเนี้ยมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ากวักมรกตโบราณกวักมรกตด่างกวักมรกตธรรมดาเป็นยังไงมาดูกันครับ นี่นะครับ อันเนี้ยที่เราเห็นตรงหน้านี่คือ อันนี้คือกวักมรกตครับตรงนี้อันนี้กวักมรกตนะแต่ตัวตัวนี้มันจะติดด่าง มันก็คือถ้ากวักมรกตธรรมดามันจะเขียวๆไปเลยแต่อันนี้มันจะมีด่างเลยเนาะอันนี้กวักมรกตนะครับเอาทีละช็อตก่อนเนาะนี่กวักมรกต ตัวนี้กวักมรกตโบราณนะครับ มันจะแตกต่างกันตรงที่อันดับแรกเลยนะครับเรามาดูที่ก้านก่อน ก้านของกวักมรกตนะครับ มันก็จะเป็นแบบว่า อ่าเขียวๆอะไรธรรมดานะแต่ถ้าก้านของกวักมรกตโบราณนะครับ เขาจะมีสังเกตดูลายมันจะเป็นมีลายลายขาวๆดำๆขึ้นมานะครับอันนี้คือกวักมรกตโบราณนะแล้วรูปทรงใบนะครับรูปทรงใบของเขานะจะเปรียบเทียบกันเลยรูปทรงใบของเขาเขาจะออกเนี่ยยาวๆนะครับแล้วใบหน้าใบเขาจะไม่ค่อยเรียบเนาะ ใบเขาจะออกมีอาการเขาเรียกว่าอาการพลิ้วๆหน่อยนะครับแต่ถ้ากวักมรกตทั่วไป มันจะเป็นใบกลมนะครับใบจะออกกลมแล้วน่าจะเรียบนะครับ นี่นะครับดูสังเกตอย่างง่ายๆเลยอ่าเทียบก้านเลยนะครับ ก้าน อันดับแรกเลยนะครับให้ดูที่ก้านนะครับอันนี้ก้านจะธรรมดานะจะไม่มีอะไรมากมาย แต่ตัวเนี้ยก้านจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะมีความลายนะแตกต่างนะครับ แล้วถ้า แล้วถ้ากวักมรกตโบราณด่างแล้วเนี่ยผมให้ดูตัวเนี้ยผมเอาตัวด่างมาให้ดู กวักมรกตด่างเขาจะต้องคือมันจะต้องเห็นชัดเลยว่าเขาจะด่างใบจะด่างนะไม่ใช่ว่าลายแค่ก้านอย่างเดียวนะก้านเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วที่เขาจะต้อง ลายนะถ้าด่างมันก็จะคือด่างแบบนี้เลยนะครับด่างน้อยก็ขอให้เขาด่างถ้าด่างน้อยๆก็ จะมีแบบ ประเภทประมาณอย่างพวกนี้อย่างนี้ อันนี้ด่างนิดด่างหน่อยด่างน้อยๆไงนะครับ มันก็จะมีด่างมากด่างน้อยเป็นธรรมดาเนาะเป็นสเต็ปของไม้ด่างครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนาะนี่ก็จะ กวักมรกตนะครับกวักมรกต โบราณนะครับกับกวักมรกตทั่วไปที่ที่เราเห็นทั่วไปนะครับ นี่นะครับก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเทียบให้ดูนะครับความแตกต่างนะครับของกวักมรกตโบราณกับกวักมรกตธรรมดานะครับอ่าโอเคนะครับนี่ก็ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์มานะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไร ก็ คอมเมนต์มาด้านล่างเดี๋ยวผมทำคลิปนะครับเปรียบเทียบต้นไม้นะครับหรือว่าขยายพันธุ์หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ